ผมไม่มีมุมถ่ายไม่มีแรงเย็นเยอะๆเอาอะไรเนี่ยตัวใหญ่อยู่นะโอ้ยไอะไรวะวางอะไรหรอยอมเอากะมันยอมอ่ะซี Xì sì. Nào, xì sì. Xì sì, vá. Hả? Uy, dạy anh quá. A đâu A loạt. Ui, ai, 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 ui, chết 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 ai, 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 đi, đi. Oh, wow.